ทำไงอ่ะเมื่อกี้บอกเลยไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ วันนี้วันดีหนู
อ่ะ
ขอขมากรรมจากแม่นะคะ ขอให้แม่ยกโทษและอโหสิกรรมให้หนู
อโหสิกรรม
สิ่งใดที่หนูได้เคยพลั้งพลาดไปด้วยกายวาจาใจ เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้แม่ได้โปรดยกโทษและอโหสิกรรมให้หนูด้วย
อโหสิกรรม สาธุเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงถาวร เงินไหลนองทองไหลมา
ค่ะ
วันนี้วันดีขอให้ลูกหลานร่ำรวยซื้อง่ายขายคล่องเงินไหลนองทองไหลมา
เช็ด
อโหสิอโหสิ ร่ำรวยร่ำรวย
สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคและติดขัดอยู่ตอนนี้ในหน้าที่การงานการเงิน ขอให้ต่อไปนี้จงราบรื่น เรื่องร่ำรวยเฮงๆรวยๆด้วยเถิด
เอ อสาธุสาธุ ร่ำรวยร่ำรวยอยู่แล้วขายดิบขายดีเงินไหลนองทองไหลมานะรวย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  อ้าว
รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
จ้าจุ๊บจุ๊บ
ว่าใจจะไปทำอะไรข้างนอก
<laughs> รักทุกคนลูก ไป เทโคนต้นไม้ โคนต้นไม้ใหญ่